แถวเนี้ย หรือต้องรอมืดวะ
นี่มาปลูกมามาปลูกต้นยางสินะมันจะได้รักแค่แม่ข้างๆนั่นน่ะ
ไปไทยไอ้พี่น้องเขาเห็นอย่างอยู่นั่น ลงคลิปลงช่องเขาได้เรือน
ปลูกต้นยาง
อันนี้คือพี่เขยนะทุกคน พี่เขยมาจากกรุงเทพแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้พี่เขยมาจากกรุงเทพแล้วก็ทำอะไรลูกพี่
ปลูกต้นไม้ครับผม
เออเดี๋ยวก็จะมาเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วนะ แกบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ปลูกต้นยางนาปลูกต้นยางนา เดี๋ยวก่อน
ลุงสิทธิ์บอกว่าปลูกต้นยางนากี่ต้นลูกพี่กี่ต้น
ตอนนี้สิบต้นก่อนครับ
สิบต้นก่อนนะคะอันนั้นก็คือพี่สาวเราเองทุกคน อันนั้นพี่สาวกับพี่เขยเราน้าเขยเราอีกคน กับหลานชาย อันนั้นหลานชายเราเอง น้องลาดสวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็มีเชื้อเห็ดด้วยทุกคนนี่ ตรงที่ <coughs> ตรงที่เสียบปักไม้ก็คือตรงที่ปลูกแล้วหมดอันทุกอัน เพราะฉะนั้น นางมาปลูกไว้ ถึงเวลาเห็ดออกฉันก็จะมากินมาเก็บ อันนี้บรรยากาศหลังบ้านนะอันนี้ที่พี่สาวที่อยู่ข้างหลัง
มันหนีไปไหนหมดวะ
หลังบ้านเราอ่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนดู <coughs> ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังหา เหยื่อจะไปปักเบ็ดตอนเย็น ก็เดี๋ยว อันนี้ต้น ปลานี่ต้นอะไรนะคะ เนี่ยผักอันเนี้ย
เราบาเลน
อันนี้สะเดาบาเลน ก็โตขึ้นมาอีกนิดนึงมียอดแล้วนะ
ต้องตัดไว้ก่อนนะ
อันนี้เชอร์รี่ทำไมเชอร์รี่ต้นนี้ไม่โต อันนี้ต้นอะไรนะคะพ่อ ปลาดูเหรอ
เอ่อไม่ใช่พยุง
อันนี้พะยูงค่ะ
อันนี้ตะข้อ
อันนี้ต้น
ไม่รู้กี่ปีจะได้กินลูก
มะขอ ลูกตะขออันเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ แต่ก็ไม่เป็นไรมัน
ปลูกไว้เป็นร่มเงา
ลมเงา ส่วนอันนี้เชอร์รี่ดอกเต็มเลย
เชอรี่ น่าจะเริ่ม
ออกลูกไปแล้วแต่ว่า ป๊าป๊าแนะนำหน่อย
นี่อีกามากิน ไม่เหลือแล้วเหลือแต่ดอก แต่ต้นนั้นไม่โตต้นนี้โต
อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูดอกมันนะคะทุกคน
ต้นนั้นไม่โต
นี่
อันนี้อะไรนะ
ดอกเต็มเลย
ลิ้นจี่ นี่นี่ลิ้นจี่ ปลูก สองปีแล้วนะได้แค่นี้ ทำไมไม่โตไม่รู้ ลิ้นจี่ อันนี้จะแซงแล้วนี่ พยุง
อันนี้คือ
พยุง
พยุง
พยุงทั้งหมดเลย
ไปซื้อต้นนี้ยังมากกระดอกกระเดียซื้อมาจากบาทต้นยุงนี่
นี่ยางนาเถอะ
ซื้อมาจากบาทต้นยุง
ต้นอะไรวะที่ต้นลอยเนาะ
เออสีต้นลอย
ไปซื้อมาปลูกจากสิบต้นเพื่อน
เบิ้งหนึ่งเห็นมาในแนวนี่
แต่ว่ามันต้นใหญ่แล้วไง เดี๋ยวถ้าฉันผ่านทางนั้นฉันจะหิ้วมาฝากเผื่อ
ไปซื้อยางนะสิบไปแล้วก็ต้นยุงจิตไปต้นมะ
นี่เห็นบ่นี่ต้นนึงนี่ แต่ต้นเดียวแต่บ่มีเสื้อเห็ด ยางนานี่
อันนี้ก็ยางนานะคะ
วันนี้มีคลิปใหม่นะครับวันนี้มาปลูกตัดตัดนี่บ่มีปานตัดต้นเกษตรเราวันบ่มีประโยชน์
แต่ต้นนี้ว่าจะเอามาลิดมาลงนี่
อันนี้คือ
ตะขอแต่ว่าเพราะว่าเอามาลิดมาลงเยอะ
ลูกตะคอเหมือนกันค่ะ
มันมีแล้วต้นหนึ่ง
แล้วก็อันนี้อะไรคะ
พยุงทั้งหมด
พยุงนะคะ ถ้าโตมานี่ก็คือป่าดงดิบจ้า
แนว แนวข้างหลังนี่คือพยุงทั้งหมด
อ่า แนวข้างหลังนี้พยุง อันนี้ก็พยุงค่ะ
อันนี้มะขามหวาน
อันนี้พยุงเหมือนกัน
มะม่วง
อันนี้มะขามค่ะ
อะไรนะ แรดใช่ไหมเนี่ย
แดงจักรพรรดิ
กับแดงจักรพรรดิ มีสองพันมีแรดกับ แดงจักรพรรดิ อันนี้
อันนี้อะไรนะคะป๊าป๊ามาตรงนี้ก่อนเนี่ย ต้นนี้อะไร
จำไม่ได้เชอรี่ใช่ไหมที่แม่กินน่ะใช่ปะ
มะยมแดง
เออที่แม่กินน่ะ มีลูกเดียวแล้วแม่กิน
อันนี้มะม่วงเหมือนกัน
เออ อันนี้แอปเปิลใช่ปะ
อันนั้นแอปเปิลสตาร์
ต้นสตาร์สองปีแล้วยังไม่โตเลย ไม่รู้เพราะอะไร
แล้วไปดูต้นที่แบบไม่อยากให้เกิดแต่เกิดดูดูดิ
อันนี้แดงสุริยา
มันเกิดน้ำมันเข้าไปในนี่
ก็ไม่โตไม่รู้เพราะอะไร มะกอก มะม่วง มะนาวโหญี่ปุ่น
อืม
ต้นนี้
แล้วไหนต้นที่ไม่อยากให้เกิดแต่เกิดแต่ข้างล่างละ
เนี่ย
เขาคือ
ยางอินเดีย
เขาเป็นไม้ใหญ่มากเลยนะคอยดูเหอะ
อยู่คู่กับน้อยหนาสองต้นนี้
น้อยหนาใครเอามา
น้อยหนา น้องเอามาฝากว่าไงครับดูดาราหน่อย
อ่ะดาราสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะสวยๆในคลิปเร็ว เร็วๆสิคะ สวัสดีค่ะเขาถ่ายคลิปอยู่
อันนี้โตเร็วมาก
โอ้สวยมากค่ะ
ยางนา เอ้ยไม่ใช่ดิ แค่นานี่โตเร็ว
อันนี้แคนาต้นนี้ซื้อมาต้นเท่าไหร่นะปายี่สิบบาท
เห็นผล ต้นละยี่สิบบาท ปลูก
ถ่ายคลิปอยู่ค่ะ ไปเดินไปเดินพาชมสวนไปไปเดินกับน้าแมวน้าแมวจับมือ
ปลูกได้แค่เข้าปีที่สองนะเนี่ยโตได้ขนาดเนี้ย จากต้น
แต่มาพร้อมกันใช่ไหมคะ
เออแต่ว่ามัน มันน่าจะเป็นที่ไม่รู้เหมือนกันแต่ปลูกพร้อมกันนะ ตัวนี้โต
อ่ะป๊าป๊ายืนตรงกลางให้ดูถึงความแตกต่าง
ตัวนี้โตกว่า
อันนี้คือมาต้นเท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่รู้เป็นที่ดินหรือเปล่า แต่มันก็ใกล้ๆกันนะ
ไม่นะ ก็ดินก็ดินเดียวกัน
เออแต่ตัวนี้โตกว่า เหมือนกันต้นนี้เห็นไหม
นี่คือความแตกต่าง
ทองทองกวาวเนี่ย ต้นจานบ้านเราเนี่ย เหมือนกันเลย มามาเท่าเท่ากัน
อันนี้มาต้นเท่าไหร่เหมือนกันพ่อ
ต้นละยี่สิบบาทเนี่ย
อ่า ต้นละยี่สิบบาทป้าป๊าไปยืนข้างต้นอีกต้นหนึ่งสิคะ
เนี่ยต้นนี้ไง
นี่สูงกว่าป้าป๊าแล้ว
เออแต่ต้นนี้
อันนี้คือความภาคภูมิใจมากๆ
ยี่สิบบาทเนี่ย ยี่สิบบาท ดอกสีเหลืองเขาบอก
ดอกเหลืองทั้งคู่เหรอคะ
อืม
อันไหนดอกส้มมีไหม
ดอกส้มต้นนี้
ไปดูค่ะ ไปดูดอกส้มกัน เดี๋ยวก่อนถือไม้อะไรก่อน
ธรรมชาติ อันนี้เขาอันนี้ดอกสีส้ม ต้นนี้นึกว่าจะ เฮ้ยมีแมงอะไรมาดูดิ เนี่ย มันกินใบอ่ะ ไม่รู้แมงอะไร ดูดูหน่อย ใครรู้บ้างครับ เห็นไหมเนี่ย
อันนี้แม่เป้ง
ใช่เหรอ
ใช่แมงเป้งเลยแม่เป้ง
อ๋อ นี่ไง
ทุกคนนี่แม่เป้งที่เขากินกันนะคะ
เอออ๋อ
เอ
เขาไม่แอบอ้ยู่ตรงนี้
ยเอากดถ่ายภาพให้หน่อย กดตรงกล้องถ่ายเลย ไม่ เออ
เออ
เฮ้ย
มาอยู่ตรงนี้
มีแม่เป้งด้วย วันนั้นมีแมงแคลงด้วยนะ
อันนี้ ไม่โตเพราะอะไรไม่รู้ ชมพู่อะไรนะ โอ้กางเกงชาวสวนนะ
ชมพู่ อะไรนะ ชมพู่โบราณนะคะมันมันเขาเรียกอะไรไม่รู้อะแต่ก็สูงขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยแตกดีเท่าไหร่ แต่ก็
อืม
แต่ก็เอาเขาไว้นี่แหละไม่ทำลายอะ
อันนี้ก็ต้นละเท่าไหร่ยี่สิบบาทเหมือนกันยี่สิบห้าบาท
คือต้นอะไรไปดู
มะฮอกกานี
เดินไป
มะฮอกกานีก็โตขึ้นแล้วนะเนี่ย สองต้น ถ้าเขาโตเต็มที่ น่าจะเป็นป่านะที่นี่นะ อันนี้มะฮอกเหมือนกัน
มะฮอกนี้ต้นใหญ่ใช่ไหมคะ
ต้นใหญ่ ซื้อมาต้นละ แปดร้อยมั้ง ต้นนี้ อ่า เต๋า ต้นเราเจ็ดแปดร้อยนี่แหละ อันนี้แพงแต่ว่า พันกว่าบาทอ่ะ
ต้นนี้สองพัน สองพันห้าต้นเนี้ย
สองพันด้วย แต่ ตัดไปสองรอบแล้ว ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร
เขาเป็นยังไงอะ
มัน
นี่ไงเขาแตกข้างล่างแล้ว แสดงว่าเขา
มันไม่โต แต่ซื้อมาแพงมากเลย เออเนี่ยต้นนี้สองพันมั้ง
สองพันห้าต้นเนี้ย
เพราะเราซื้อ
แต่ว่าเขาลดให้สองพัน
เราซื้อมาสามต้นนี้สี่พันนะ สเหลาสองแล้วก็ อันนี้
เอ้ยเขาไม่ พูดราคาออก คลิป
ไม่เป็นไรเราซื้อมาจริง เนี่ย แต่เหมือนมันไม่โตอ่ะ มันก็ได้อยู่แค่เนี้ย
ยังไม่ได้พาเพื่อนๆดูข้างบ้านเลยนะนี่ ยูดูดูสายนี้ก่อนใช่ไหม เดี๋ยวจะพาไปดูความตกใจตื่นตระหนก อันนี้มาแล้วนี่ เมื่อก่อนนึกว่าจะไม่รอดใช่ไหมคะป๊าป๊า
อันนี้เขาเรียกอะไรนะคูณอะไรนะ
คุณชมพูอันนี้
คูณชมพู ไม่รู้จะออกดอกเมื่อไหร่
แต่ว่าตอนแรกอะทุกคนเหมือน เหมือนน้องเขาจะแบบ ไม่แตกไม่อะไรเลยก็เลย แต่เมื่อคืนได้ฝนนะคะ ก็เลย
อันนี้คือ
อันนี้ประดู่แดงใช่ไหมคะ
ประดู่แดง
นี่ความภูมิใจของเราอีกหนึ่งต้น
โอ๊ย
เราจะรอน้องโตแบบ
อืมประดู่แดง
อืม อ่ะไปดูอีกหนึ่งต้นที่แบบว่า อันนี้ อันนี้คือต้นที่ป๊าป๊ากำลังจะขุดทิ้งนะคะ ทุกคน เพราะว่าคิดว่าน้องจะไม่รอดแล้ว
กันแล้ว
ไปยืนให้ดูหน่อยว่าสูงกว่าป๊าป๊าแล้วค่ะ
กันแล้ว
เขาคือ
ใช่ไหมใช่กันไหม
กันประพฤกษ์ค่ะ
กันแล้วก็พลิก
กันรับประพฤกษ์หรือเปล่า
ไม่รู้ แต่ต้นนี้มัน
อืม
ไม่รู้มันจะมีกิ่งหรือเปล่า
ก็ไม่เห็นจะมีกิ่งเลยก็ไม่เป็นไร
เออ
เอาน้องไว้ก่อนปะ
อะไรนะ อะไรวะ
ชมพูพันทิพย์
เออมันไม่เห็นมีกิ่งเลยมันโต มาแต่อย่างเงี้ย
ไปลง ไปตรงไหนหน้าบ้าน ไปหน้าบ้านแล้วก็มาเดินข้างบ้านนี้ เดินไปสิ โอ้
อันนี้คือบุญนาค ไม่รู้ เป็นอะไรเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ใครพอรู้บ้างครับว่าต้องทำยังไงเนี่ย เขาจะใบแห้งอย่างนี้ตลอดเลยเวลาออกมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่พอสักพักเขาก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ย ไม่รู้เพราะอะไรเขาขาดน้ำหรือขาดปุ๋ยแต่ก็ ปุ๋ยก็ใส่นะเนี่ยใบก็จะแห้งอย่างเงี้ย
อืมอย่าพาอยู่แดดนานร้อน
อืม มันมั่งมี
อันนี้ก็คือ
ธรรมชาติมากโดนหนอนกินหมดแล้ว
อ๋อ ไปต่อค่ะ อันนี้ก็คือต้นที่เป็น
อันนี้เกต เป็นเพี้ยเลยตัดทิ้ง แล้วแตกใบมาใหม่ เนี่ยโต เพื่อนเดียวกัน
อืม อันนี้เป็นดอกเหรอคะ ต้นนี้ออกดอกแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือความภูมิใจอีกอันหนึ่งที่ปลูกแล้วโตเร็วมาก อันนี้คือเกต เกต เกตมณีใช่ไหมคะ
เกตมณี
นี่คือน้องโตไวมาก อันเนี้ยแบบ
ของแท้ต้องตรงนี้ ไปดู
ให้พาพาดูประดู่ต้นใหญ่ก่อน
ต้นนี้ โตเร็วมาก แป๊บเดียวได้ร่มแล้ว ปลูกปีกว่าๆ แต่นี้ไม่โตนะ
ก็ไปไวเกิน เขาดูถ่ายประดู่แล้วก็ไปไว นี่อันนี้อาเสนอหน่อย ออกดอกหมดแล้วครับ
แบบหรือต้นเปลือย แต่จะเป็นไม้โตช้าเพราะว่าซื้อมาพร้อมกันไง ต้นนี้ยังไม่โตเลย
ต้นนี้น้องก็แพงมาก
กระแดะ
แล้วต้นนู้นน่ะ ต้นใหญ่แพงไหม
ห้าร้อย ล้อมมาเองนะ
อันนั้นป้าปาล้อมเองเลยไป ไปล้อมของคนรู้จักมา
ต้นนี้เท่าไหร่นะ
พันแปด
อ่า
น้องคนนี้พันแปดนะคะ
แต่เขาโตช้า
ต้นเล็ก แต่น้องคนนู้นนู่น ดอกเขาออกไปแล้วค่ะทุกคนแบบ ยังเหลือร่องรอยอยู่ แต่ถ้า ตอนที่เขาออกดอกพร้อมๆกันก็สวยมากๆเลย แต่ตอนนี้น้องร่วงหมดละ
อันนี้พวงพวงพวงคาม
อ่ะแล้วก็เราจะพาไปดูนี่ พวงคามเรากำลังเลื้อยแล้วค่ะ
เลยละ
นี่เลื้อยแล้ว พวงคามจ้า เลื้อยแล้วครับ เลื้อยแล้วครับ
เดี๋ยวแค่นี้ก่อน เดี๋ยว อี พี ต่อไปจะฟังนี้
ทำไมอ่ะ
เป็นสอง อี พี